สวัสดีอยู่ผมพีเคทุกแยกกันเหมือนกันนั่นเองนะวันนี้กับ Minecraft กันทั้งในมิเกมที่มีชื่อว่า Mario Party นั่นเอง
แพนตี้
ปาร์ตี้ไม่ใช่แพนตี้ครับ
เสือกจังวะ เอาละสำหรับมินิเกมนี้นะฮะเป็นเกมจริงๆเป็นเกมคล้ายๆกับ Mario Party นะฮะซึ่ง
อ้าวใครออก
แบงค์ออก
<laughs> มีคนไม่พอใจนะฮะ
<laughs>
นะฮะสำหรับ Mario Party ถ้าใครไม่รู้จักนะฮะก็ลองไปหาดูใน Google ได้นะฮะมันคล้ายๆเกมเศรษฐีผสมกับ
ครับ
จริงป่ะ
มินิเกมอะไรเงี้ยนะฮะเอาเป็นว่าเราจะไปอธิบายกันในเกมกันอีกทีแล้วกันนะก่อนอื่นเราจะให้ทุกคนเป็นเลือกอาชีพกันก่อนนะฮะซึ่งคล้ายๆ skin ว่าแต่ละคนจะเป็นตัวอะไรนะฮะ
เอานี่ดีกว่า
เอานี่เลยเหรออยากเป็นนี่ก็บอกดีๆ
เอานี่เราเป็น
อืม
นางพยาบาล
อะไรดีวะ
เอาเป็น
เป็นควีนแล้วกัน
นางพยาบาลนะไม่ใช่นางพยาบาล
นางพยาบาท
<laughs>
มุงนี้เล่นแล้ว
เอาละเลือกกันทุกคนเลยยังฮะ
เลิกแล้ว
ทุกคนละ
แบ็ค
อ่ะ
เป็น
ไปเลือกซะไอ้ฟัก
กระรอก
เป็นนางฟ้า
You are murderer
เนี่ย
เป็นใน3 2 1มันกูจะกดแล้วนะจ๊ะ
แคปชั่น
โอเค Let's go
อู้
อ้าวกูเริ่มต้นเลยอ่ะ
DY case เริ่มก่อนนะสำหรับตอนแรกเราก็จะมีคล้ายๆลูกเต๋าทอยนะซึ่ง
เป็นอะไรวะ
อธิบายไปด้วยก็คือสีฟ้าคือมินิเกมนะฮะช่องที่ลงสีเหลืองคือได้เงินนะฮะแล้ว
อ่าฝั่งไหนดี
อืม
ก็สีแดงคือเสียตังค์ สีเขียวก็คือ
ชูเทียที
คุณต้องเริ่มมาปุ๊บได้มินิเกมเลยเหรอวะ
นี่เกมวันนี้ก็คือยิง TNT ใต้ตีนของ player คนอื่นเพื่อให้แม่งตกตาย
นี่น่าจะรู้จักกันอยู่นะฮะเพราะว่า
และรัดให้เหลือแค่รัดวัน
ทำไมตัวหลุดอ่ะ
Last Man Standing
ฮะ
วะ
วะ
เอาไม่เป็นไรพี่พบกลับมาได้
กลับมาแล้วเป็น spectator เนี่ยนะ
ยังสามารถ recovery ได้อะ
ไม่เป็นไรพี่
<laughs> recovery
ถือว่าแพ้
recovery ที่ชิบอย
คนเยอะแล้วมันยิง TNT หมดไว จังเลยเนี่ย
Everything get the heck
กระจกก็แท็กไปแล้วสองตัว
กระจอกไอ้พวกกระจอกตายเป็นซะ
โอ้ยหมดกระป๋องปู
เจอ
โจ
ปูปู
เมนฮันโซ
โจโจโจ
อ้าว
เป็นไงล่ะไอ้การ stop it
เด็กดอก
ติดดอกค่ายนี่ก่อนกับตัน
โจ
โน่เรียบร้อย
กระจอกตายไปซะกูเมนฮันโซ
นี่
อย่ามาฮันโซ มึงอย่า
ต้องยืนที่เดียวกันด้วยนะ
สแปมสแปม
โอ้
อ้าว <laughs> ตกไปเอง
ผมดีนายตัวเองได้ไงเนี่ย
ดีไง
อย่ามาฮันโซกับกูนะ
ไม่อยากชนะก็บอกเขาหลังอ่ะ
อ้าว
ซึ่งนะครับผมเวลาชนะแล้วเราจะได้ดาวมานะครับ
ซึ่งใครได้30ดาวก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะฮะสำหรับคนที่ได้ที่โหลก็ต้องทำ
สิบทิศ
challenge นั่นเอง
บทลงโทษนั่นเองนะ
โอ
ถ้าผ้มได้ที่โหลสิ
ครับ
คือกูถ้าเกิดเราอ่ะ
พี่อ๊อฟต้องกดตัว
อ้าว
ถ้าไอ้กันได้ที่โหลไอ้ริวก็ต้องทำ
คิวเพื่อโยนลูกเต๋าพี่
challenge นั่นเองนะถ้า กูได้ที่โหล
กดกดกด
กูควรทำ
ไอ้ริว
กดกดกด
ยังไงดี
ก็ต้องทำ challenge นั่นเอง
ทำไมกูต้องทำ
ทุกคนต้อง แล้ว
สอง
โอ้ยชิบหายแล้ว
พี่อ๊อฟกด spacebar เพื่อเดินไปข้างหน้า
คิวแบทปะดิคิวแบทแน่ๆเลย
ยูเบสอะไรนี่มันได้
ไม่ใช่ได้ตังค์ได้ตังค์
ไม่คิวแบทอันนี้ได้
ตังค์
กด space อี
ตังค์
กดทีเดียวปะเนี่ย
กรอบนึงด้วย
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบ
กดตามที่เราได้อ่ะกดตามเลขที่เรา
โอ
โอ้อุ้ย
ได้
5 บาทซึ่ง coin
้ย 5 บาท
5 บาท
สามารถเอาไปใช้ใน shop ได้มันจะมี shop
มันจะมี shop อยู่นะครับ
ยา
อ๋อ
ช็อปคือสีอะไรครับ
สีเขียวเขียวเขียว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันอยู่ตรงอีกไกลอ่ะ
มันมี
อีกไก่
แล้ว
อีก
มันอยู่ตรงอีกไก่อะรู้จัก
เดี๋ยว แล้วสีแดงคืออะไร
โอ๊ย
หนึ่ง
มึงบวกลูกเต่ามาเยอะจังวะเฮ้ย
เอ๊ะ
เดินไม่ถูกเลยเนี่ย
กระโดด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 
ตามมา ตามมา
จะไป
สีอะไรคือมิ
โอ้
พี่นกต้องย้อน
นิเกมนะสี
5 บาท
รอคลิปกลับไปดูนะพี่
สีฟ้าคือมินิเกม
ไม่แล้วสีแดงกับสีเขียวอ่ะ
สีแดงคือลบตังค์สีเขียวคือ special
พี่นกต้องย้อนคลิปกลับไปดูพี่
โอเค
ทำโลย้อนเวลากลับ
recall
ยั
แบงค์
งไม่หยุดโชว์นะมึงเห็น
ยัง
Sword of Hero ตรงนี้ไหมนะครับ
นะ
คือยืนเท่าที่ดอกไม้
อ๋อให้ดอกไม้
โอ้โหโคตรไก่
โอ้
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
หนึ่ง
พ่อไอ้กล้วย
แบงค์ดวงทำด้วยเลยครับ
มึงด้วยพี่กล้วย
มึงด้วยไอ้กล้วย
ไม่ตามมา
นี่ดูเด็กดอก
ดอก
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
โอ้ ไม่ต่างกันเลย
เออ
นี่รับเงิน
ไม่กูไปไกลเนี่ย
กันเต็มที่เลยฮะ
ไปไกลกว่าหนึ่งเนี่ย
ผมเป็นแองเจิลใช่ไหมเนี่ย
ไรเซตไรเซต
แองเจล่าไอดิฮิลิ
ต่อไปไรเซนเกมเมอร์
ลายเส้นกดคิวให้โง่
กด Q กด Q
อ๋อเหรอ
อย่ามาโง่
พูดทุกรอบที่มีคนเล่นเลยไหม
สามแน่นอน
โอ้
โอ้
โอ
ห้าว่ะ
my
้ไป
โอ้ฮะเฮ้ย
god
ไกล
หนึ่ง
อย่าลง
ได้ข่าวว่าห้าคิวเดอะแบ
สอง
ไป
ท
มันเลือกทางได้ไหมพี่เลือกทาง
ทางซ้ายไปทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปซ้ายทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
จ้า
คิว
ขวา
อ้าว
เดอะแบ็ค
เนี่ยซ้ายขวา
มาคิวเลย
คิวเดอะแบ็ค
ลองบักไปข้างหนึ่งแน่ๆไอ้เหี้ย
กูจะไปซ้ายทำไมอ่ะจะไปซ้ายกูก็โดนลบตังค์เลย
มึงไม่มีตังค์ให้ลบแล้วไง
มัน
ติดลบ
ลบไป
ไม่มี
ไง
ลบไป
แล้ว
ทำไมแองเจล่าคิวกู
เหลือชิบหาย
พี่ผมไม่ได้เป็น
อุ้ยโอ้โหหันมาพอดี
ผมไม่ได้ฆ่าพี่สักหน่อย
เอ้าไอ้กล้วยไอ้หัวคุย
กล้วย
เอาข้างข้าวหาย
เอ้า
เอา
เอา
ตบดาบออกเอ้า
อ้าว อ้าว
เอ้า
เอาข้างข้าวอยู่ไหน
กล้วยมึง
กล้วยยืน
กล้วย
ตัวเดียว
นิ่ง
มึงแย่งดาบกู
เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
อ้าวก็มึงตีแล้วมึงไม่เก็บอ่ะกูเก็บให้เลย
วิ่งไม่เห็นกัน
ก็กูเก็บแล้วมันไม่เข้าอ่ะ
เอาอันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คือตีมังกรไม่ใช่มังกร
วิหวัดดี
ข้างคาว
อ้าว
เอ้าไม่ตาย
เอ้า
อ้าวดาบพัง
แล้วมึงไม่รอชาร์จ
อ้าว
เอา
ดาบก่อนมึงรีบไป
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ตบ
ริว ไม่ให้ฆ่าดิ
ตบตบ
จริงๆมึงต้องตายแล้วไอ้ริวมึงยอมแพ้ไปซะ
เอาเร็วๆ
มันตกไปตายได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้โดดไม่ได้
อ๋อ
ก็จะโหลดให้ฆ่าดี
ทำไมมันไม่มีค้างคาวสปอนมาเรื่อยๆวะ
ไอ้เหี้ยมึงจะต่อยกันทำไมเนี่ยมึงตาย
มันสปอนเท่าจำนวนคนเหรอวะ
ไอ้ริวมึงตายดิ
ต่อยกัน
ให้ริวมึงตายสักทีดิ
แข่งตบ
ยอมแพ้เถอะ
ไอ้ริวจริงๆมึงตายไปแล้วเว้ย
มันเสียเวลาไหมเนี่ย
มึงเนี่ยตายไปแล้ว
เออมึงตายไปแล้วอีริว
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าวโหดูคนขี้โกง
คือคนเรานะ
ใครที่โกง
ทำไม มันผิด
แจมมันตายไปแล้ว
<laughs>
เฮ้ยพี่ลองกดเลขหนึ่งแล้วพี่ลองดู skin ของไอ้วอร์มนะ
โอ้ แต่ละคนดวง
โอ้โห อยู่ที่นี้กัน3
กระจอก
คนเลยนะรักกันแค่
ในที่สุดกูก็ได้เล่นแล้วดูมึงดูลูกเต๋าบวก10 กู
ปลองดองจริงๆ หนึ่งไหมหนึ่งไหมสนใจไหมอยู่ร่วมทีม
ลูกเต๋า
ไม่ห่างกันไม่ต่างกันเลย
บวก 10นั่นแหละไอ้
บวก 10
เฮ้ยตามกูแล้วนี่แหละ
สัส นี่แหละมึงกาก
เทิร์นของฉัน
จบ
หนึ่ง
draw
หนึ่งไป
ทีนี้เดี๋ยว
ด้านซ้ายเร็วด้านซ้าย
โอ้โห
ซ้าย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 
มึง
ด้านซ้ายมันมีประภาคาร
ซ้ายซ้าย เออ
เอาไม่มีตังค์อยู่แล้วไม่มีตังค์อยู่แล้ว
โอ้
เอาไม่
อ๋อไม่ตามพี่วอมแล้ว
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไปได้นะ
วอปหนึ่งเลยพี่วอป โอ
โอ้
โห
ไปยัง
้
ไปไหนดี
ไกล
ซ้ายพี่
ชุส
ซ้ายเหรอ
your life your
ซ้าย
อ่า
life
แล้วเลือกทางยังไงอะครับ
ไม่
กระโดดหัน
หัน
เลี้ยว
หน้า
หน้า
ซ้ายเลี้ยวขวา
หันหน้าแล้วกด
พี่
ซ้ายเลี้ยวขวา
spacebar
อ๋อ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายพี่
ซ้ายดีไหม
ซ้ายดิพี่
ไม่มีตังค์ก็ไปเหอะ
ไม่ไปได้5 รอบ
นี่ไงพี่วอปก็ไปรับตังค์เลยพี่
อ้าว ไหน
ไม่ได้
โอ้โห 5
รับ
ไป
บาท
ยังไง
อีกดิไม่ไปอีกนี่ครับพี่ที่มันเป็น
ข้างหน้า
อ้าว
เอ้ยดีไอ้โดนโฟนอัพนี่อะไรกูรู้สึกเสียวเลย
เย่ โบ ย ป้าพี่กล้วยได้เวลาออกจากจุดแรกเริ่มที่เป็นหนึ่งแล้วล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยไป
เฮ้ย
อุ้ย
ไกลเลย1 2
มึงอย่ามาขิวเดอะแบทนะ
3 4
<laughs>
นี่ดู
ชูดเดอะลองซา
คน นี้ได้หกได้หกแน่นอน
โอ้ห้า
เลขหกเย็ดไป
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เฮ้ยเราต้องไปด้านซ้ายเราเรียนรู้มา
The
อ้าว
แล้วไรเฮาอ้าว
Lighthouse a Secret Pad
อ๋อด้านซ้ายนี่หว่า
Secret Pad ตรงไหนวะ
ด้านซ้ายไง
เออตรงไหนอ๋อนี่ไงที่มันเป็นสีเทาเนี่ย
อ๋อ
ไอ้แผ่น
อ๋อ
โอ้รับกัน
ไอ
ห้า
ไปเต็มที่เลยครับ
แผ่นแล้วได้ 5คอยคือแล้ว
อะไร
ไลเซสเกม
เซตอะไรเซต
Righteous
เมอร์
Gamer
Rise Gamer หนึ่ง
<laughs>
ไปละรับสตาร์ของมึงซะ
<laughs> สีแดงๆ
สิ้นหวังแล้ว
เนี่ย เห็นมาริโอยืนไหม
ไปยืนกับมาริโอเดี๋ยวนี้โอ้
สิ้นหวังแล้ว
เอาเร็ว
โคตรสิ้นหวังอะ
เฮ้ยนี่มันหนึ่งเหมือนกันชาวหนึ่งนี่ว่ะชาว
อืม
จบ
หนึ่ง
สอง
เฮ้ยบูสปลีฟ
โอ้ยอันนี้กูโปร
อัน
เอามืดด้วย
กูเกลียดอันนี้ที่สุดแล้ว
มืดด้วยปะเนี่ย
อ๋อมืดเพราะว่ามันเป็นประภาคารมา
อ๋อ
เออเพราะปากคาพาน
ปากกาลังพาประคาร อุ้ย
โอ้ยมึงอย่ามาฮันโซ
ใครจะยิงตัวเองตายไหม
เฮ้ย
กัปตัน
โอ
บูบู้
อุ้ย
อุ้ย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 
บูบูบู
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่ามาฮันโซ
บูบูบู
โอ้ย
มาริโอมึงอย่ามาฮันโซ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
ทำไมกูอยู่เฉยๆไม่ได้เลยวะ
อยู่ก็ว่ากันเดียวกูแล้ว
โอ้โอ้โอ้
หายหมดเทป
เดี๋ยวไม่มีคนโง่ตกลงไปนะฮะ
เฮ้ย
มี
หนึ่งศพหนึ่งศพ
มาริโอ just die bitch มาริโอ die please
อาย
ไอ้นี่ใครเนี่ยลิวาเกตตกลงไปไส้โง่
โอ้ เออ
โอ้ยมันมี skill warp ได้ด้วยเหรอเนี่ย
อุ้ยมาริ โอวะ มาริโอลงท่อ
มาริโอมึง warp ได้
โอ้
No!
แล้วพี่แพ้มาริโอได้ไงเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเชเซอร์
มาริโอมันบิงได้เลย
อ้าว ลงไป
โอ้
นูบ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 อู
มาริโอ คนไล่ตามมาริโอทำไมตายเองวะ
อู
เฮ้ยตาลิตาลี
พวกเน็ตกากพวกเน็ตกาก
ถูกแล้ว
เคยเห็นกูเปล่า
ใครเน็ตกาให้ตาย
ดูนะ ลูกเต๋าบวก 1,000 กูตีบวกมาเยอะเติมมาเยอะครับบอกเลย
สอง
ไอ้เหี้ยบูสปีดอีกแล้วเหรอ
เอาตังค์ไป
อ๋อได้ตังค์ได้
ตัง
ตัง
ตังค์นะ
เก็บตัง
ตังตังตัง
อือหือ
แล้วก็เนี่ยเดินหนึ่งพออะไรเงี้ยลบตังค์
ได้ตังแล้วก็ลบตังซะ
ห้าโอ้ไปไกลกว่าหนึ่งสอง
ห้า
ไม่
สามสี่โอ้ได้ตังค์ได้ตังค์
เกือบ
โอ้ยเกือบลบตังค์ ตามพี่วอปตามพี่วอป
ตาใครวะ วอช
ดูมาดู
โอ
โอ้
โอ้โห
my
ไม่
มาดูดิ
จ้าพี่วอฟเติมเงินมาเยอะเนี่ย
ฮะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
2
โอ้โหแต่ไม่ดีอ่ะ
สาม
3 4
สี่โอ้
5
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไม่ไป
ยอมรับชะตา
ไม่มีตังค์
แล้วได้ไหม ไม่ไม่
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร
ไม่ไปแล้วได้ไหมอ๋อเหรอ
ไม่มีตังค์ลงได้ พี่วอปมี10 เหรียญ
โอ้ยสารลบ
ไม่มีตังลงได้เหลือ 7 บาท
ลบ
ใครบอกไม่มีตังค์มี10
เอาละฮะมาริโอจะก้าวผ่านเลข1ไป
เมจิกทรีนี่อะไร
โอ้ยหนึ่ง้
อู
สอง
เนี่ยก้าวจากหน้ามือเป็นฝ่า
สาม สี่
ไม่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 
ตีน
ห้า
ไม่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 
แต่ปรีฟอ่ะ
เฮ้ยสปีด โอ้
เอาแล้ว
อยากได้เมจิกเกียร์
เล่นเบรกกิต
ทุบกระจก
เฮ้ยแบบนี้โอ
ดัน
ใต้ตีน
เคแบบนี้โอเคแบบนี้โอเค
เล่น
player คนอื่น
เล่นไงเนี่
ให้พวกเขา
เฮ้ยแบบนี้โอเค
ยอันเนี้ย
ตก
แบบนี้โอเค
ก็อยู่ลาดวัน
เจาะพื้นนะพี่
มี ender pearl ให้เราใช้ด้วยนะอุ้ยจะ
อุ้ย Ender Pearl มาปุ๊บนี่จะล่วงแล้วสา
ตกจะตก ใครเป็นแองจี้จัจดีดาเลยฮะ
ตายไปซะมาริโอ
เรียบร้อยโดนกูลงซะ
เอาเฮ้ย
จี้ แองจี้จะดีดา
เอาเฮ้ย
แองจี้
หล่น
จี้แองจี้
แองจี้ อ้าวพี่น้องอ้า
ดูไอ้ริวดิมึงขึ้นไปค่ายริวกันดีกว่า
ไหนวะ
เอา
ต้มมือ
มึงลง ไอ้โนฆ่ามันแล้วไอ้โน ไอ้โน
พี่น้องทำอะไรพี่
warp teleport
อ้าว
โอ้มันมีเอ็นอ้าว
อ้าว
ความควาย
teleporter ready
เวลา
หายละ
ตาคนเก่ง6 แต้มยังน้อยไปต้องได้7
เวลาสุดสตาร์
1
ซ้ายซ้ายซ้าย
2
3
ไม่มึงไม่ไปซ้ายอ่ะ
3 มันไปได้นะ
4
แหมกูคงย้อนกลับทางเดิมได้
รับตังไป
อุนิสมาติอยู่ไหนเนี่ย
ดูโชคของอูนิสมาธิกับเลข 3ของเขา
สาม
1
รับตังไ
โอ้โห
โอ้ได้ตังค์ได้ตังค์
ป
ไหลเส้น
มีตาลายเส้นลายเส้น
ไหลเส
และค่ะไหลเส้น
เกมเมอร์
อ๋อไม่ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
หนึ่ง
ปิ๊บหนึ่ง
สี่
อุ้ย
หนึ่งสอง
อุ้ย
<laughs>
รับชะตาอีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่นกมีตังค์อยู่แค่2ลงไปก็ศูนย์แล้วนะ
หมดตังค์
ไป
ตังค์หมดแล้ว
อ้าวทำไม
ล้ม
เมื่อกี้มึง
บินออก
ละลาย
เงยหน้ามองอะไรวะ
ไปซะอย่ามาลีลา
เรียบร้อย
ล้มละลาย
เรียบร้อย
0 บาท
โอ้ my god เขาจะกลับมาแล้ว
ไอ้วอม สิ้นหวังแล้ว
เกือบสิ้นหวังแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยซ้ายซ้ายเป็น secret pad ดี
2 3
ไหน
โอ้วอม
ไม่
อ้าว
โอ้
เมจิ
ไอ้
มา
ยเก้าอี้
เหี้ย
สิเข้า
ข้อความ
ดนตรี
เก้าอี้
เล่นไงวะเนี่ย
อันนี้ได้ไง
ดนตรี
เก้าอี้ดนตรีมันจะมี
เฮ้ยยันตี
มันจะเดินไปเรื่อยมันจะมี Minecraft สุ่มมา
Minecraft โผล่มา
อ๋อ
ตามแมปให้เราไปนั่ง
เพราะฉะนั้นกวาดลูกตาดีๆนะครับ
จะหายไปเทิร์นละคนนะจ๊ะ พี่นกแล้วสรุปแล้วไอ้หงอน หางเต่าหายไปยังนะ
งอนเป็ด
ไม่เสือก
หงอนหางเต่า
เฮ้ย โอ้
แคบตายแล้ว
<laughs>
เจ้าได้ตายไปนานแล้ว
เจ้าตายไปนานแล้ว
คนแรกเลยสัตว์
คนแรกเลยนะ
Why me ล่ะ
ตุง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 
กูว่าสไปเดอร์แมนต้องตายเหรอตายแล้ว
ตุง ตุงตุง
กูว่ามาริโออ่ะ
อ้าว
อ้าว
มันเหลืออันนึงอ่ะ
อ้าว
ยืนมอง ยืนรับชะตา
ตุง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 
กูบอกเลยกูเก่งเก้าอี้ดนตรีมากๆครับ
ตุงตุง
อ๋อนี่ pro player ก็ยันตีเหรอ
ตุงตุงตุงเดี๋ยวตายแล้วรอบนี้
ตายแล้วนักบินอวกาศไม่น่ารอด
อ้าว
เอา
เรียบร้อย
เชฟกูไปแล้วสู่เชฟกูไปแล้ว
หรือวี
บอกเลยไม่มีใครสู้ไม่มีใครสู้กูได้
ตุงตุงเดี๋ยว
มึงใคร
เก้าอี้
ซื่อ
ซื้อ
ตายแล้วตายนะ ตุง
ไอ้นกมึงตายละรอบเนี้ย
ตุงตุงตุง
ไม่มีใครสู้กูได้หรอกเก้าอี้ดนตรีอ่ะ
กูมองเห็นอนาคตแล้ว
วันนี้สมาร์ทไม่ยืนนิ่งอ่ะ
กูมองเห็นอนาคต
กูนี่ pro player เก้าอี้ดนตรี
กากกากกาก
ตุงตุง
อยู่ใกล้ๆไม่เอาไอ้เหี้ยตายไอ้โง่ มันอยู่หลังมึงอะ
ทำไมไม่กด F5 เล่นนะ
นั่นสินะลืม
ตุง
เชื่อไหมไอ้การตายรอบเนี้ย
ตุงตุงตุง
เออ
ตุง
เหมือนดู The Mask Singer ดูว่าใครจะ
ตุงตุง ไม่ ตุงตุง
เอาละฮะ
ตุ้งตุ้ง
ใครเชีย
เฮ้ยไอนิวมันจะคะแนนนำแล้วนะ
ตุ้งตุ้ง
ร์ทีม Angel พิมพ์ #Angel นะใครเชียร์ทีม Medic ทีม Badger อะไรก็พิมพ์มาเลยนะฮะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะ Medic กูเนี่ย
No
เอาละฮะศึกชิงแชมป์เก้าอี้ดนตรีแห่งประเทศไทย 2017
ซีซั่นแรกนะฮะ
ชิงแชมป์นะไม่ใช่ชิงแชมป์
ชิงแชมป์
ชิงแชมป์
ใครจะเป็นแชมป์คนแรกของรายการเรา
มันมีรอบเดียวด้วยมั้งเนี่ยรายการเรา
รายการชื่ออะไรวะ
รายการเก้าอี้ดนตรีเดอะซีรีส์
เฮ้ยมาแล้ว
เก้าอี้
โอ้โห
เดอะแม็กเก้าอี
โอ้โห
อยู่ไกล
ลาก่อนเลยพี่
เก้าอี้ซิงเกอร์
เออ
เฮ้ยการคะแนนตามพวกเรามาแล้วนะพี่อาร์ม ไอริวมันได้กี่คะแนนแล้วเนี่ย6โอ้
โอ้ชิต เอาล่ะถึงเวลาคนเทพโชว์ฝีมือบ้างละ
1ไป1
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งคนมึงดู
โอ้ยแล้วประเด็นคือโดนลบตังค์
เออ
หนึ่ง
1
หวยเลยล่ะ
บวกไม่ได้สัตว์
จิตใจ
Everything can be
1 2 3 4โอ้โหไป
โอ้
เฮ้ยได้
อย่างไว
ไปนู่นเลย
อยู่
โอ้โห
ป๊อปลาด
แหวบ
โคตรฮา1คุย
นาย
หนึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
อ่ะ
3
สาม
อุ้ยที่เดียวกันเลยนี่หว่า
ตามไอ้เรลไปติดๆแล้วนะ
เร็วไปดิ
เรล
เร็วอะไรหรอ
อูเมรู้1พอได้อยู่ด้วยกัน3คน
เอาแมโร ไม่ตัวมันกระพริบกระพริบวะ
อันนี้น่าจะเน็ตแหลก
สมมติกระพริบ
เฮ้ยอะไรมันตกลงมา
โยนอะไรมาใส่เลยนะ
โอ้ อ๋ออยากไปอยู่ที่เดียวกันก็ไม่บอก
ที่เดียวกันเลย
ปากกูมีความมงคลสูง ไปอยู่กับเพื่อนนะอยากไปอยู่กับเพื่อนขอ6ขอ6
มาอออะไรกันตรงนี้เนี่ย
ขอ คูณหวย
โอ้ได้5 1 2 3 4
เฮ้ยเล่นเกม
ชิบหาย
สปีดอีกแล้วเหรอ ไม่เอาได้ไหม โอ้ชีดวัด
วัด
หลิวรอบเนี้ยต้องฆ่าหลิวก่อน
เว
โอ้ยมา
ไอริวมันคะแนนนำอ่ะ
อุยยา
แป๊บนึงดิกำลังทำอะไรอยู่
ไอ้หลิวมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ไม่ไอ้หลิว Why you kill me man
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้หลิวแม่งคายกาวอ่ะ
เอา
เอาลวกกันใหญ่
ขุ ด
ล่วง
เอา
อ้าวใครปาว่าววะไอ้วอม
อยู่ดีได้ไง
ฆ่าคายกาวลูก
ปาเอเดอร์โพว่าว เฮ้ยไอ้วอมไอ้วอมบนต้นไม้
ไอ้วอมใคร อันนี้โง่เองหรือเปล่าวะ
อ่ะอันนี้ก็โง่เหมือนกัน
เอา อันนี้โง่กว่า
ไอ้การมึงก็มีเอ็นเดอร์โพไหมอ่ะ
เอาเหลือสองคน
อ๋อมันวางแผนอยู่ไง
โอ
อ๋ออ๋อ
แบ้ทแมน วางแผนวางแผน
อ๋อ
กูเกลียดคนวางแผนมากเลย
รู้เรื่องเลย
เบื่อพวกขี้โกงอ่ะเนาะคอร์รัปชัน
เราจะยอมให้อูนีซามามันชนะไม่ได้นะมันชนะมาหลาย
พวกคอร์รัปชัน
ขึ้นไม้แล้ว
เกมแล้วนะ
เด็กดอยก็เหรอเนี่ย เอา 1 พอโอ้5
หนึ่งไป ใจเลยเกมอะไร
เอาอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหทำไมไม่ได้
รับตา
อ๋อ
6วะเนี่ยลบไป ไปเซนเกมเมอร์ไปอยู่กับเพื่อนไหม
<laughs> สักสาม
Magic Tree นี่ยังไงวะ
<laughs> กำลังพอดีพอเหมาะไง
อยู่กัน4 คน 5 คน
เป็นก้อนเลย
อัด มาอัดอะไรกันตรงนี้เนี่ย
อึด ใครอยู่หลังสุดวะ
จะมีใครซะอีก
<laughs>
ความเกลือ
รู้สึกอบอุ่น รู้สึกอบอุ่น
เอา
เล่นลอตเตอรี่ถ้าเกิดได้ตามปะ
สัก โอ้
เฮ้ยนำว่ะนำว่ะ
เฮ้ยมีคนนำ
อ๋อนำไปเอาเลือกออกมินิเกม
เอา
เอาฟิชชี่พา
พากัวกะ
ด้านหน้า
ครัว
บายบายสวิง
ไป
ไม่
ว่ะ
ดู
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
บายสวิงคืออะไรวะ
อันนี้มันจะมองไม่เห็น
ทำอะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ใครเลยจะมองเห็นแต่เป็นแสงๆให้เราตบ
อ๋อที่มันตบกันนะ
อย่าตบรัวนะมันจะไม่มี damage
แต่เห็นคนว่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
นี่ใครเนี่ยมึงลุมตบกูกันตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ้ย
ตบไอ้แบงก์ก่อนดิตบไอ้แบงก์ก่อน
ไอ้แบงค์อยู่ไหนวะ
กูตายแล้ว
เฮ้ยจะตบผมดิ
แหมไรเซ็ตอย่าตบผมมาตีพี่
กัน ควย
Go in the dark
โหมันมืดมาก
โอ้ทางดูแมปดิ
คือ ต่อให้พวกมึงจะไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจพวกมึงมีจุดจิตวิญญาณอะไรกันมึงต้องตีกูคนแรกแล้วมึงต้องลุมกูอ่ะ
เออ
มา
มึงคือแบงค์ไง
แล้วหลังจากแบ็คก็จะเป็นไอ้
ไม่นะกล้วยตอบ
กูเนี่ย
หยุดกล้วยอย่าฆ่ากูกูทีมเดียว
คือแบบ ยืนกันอยู่ประมาณ 5-6 คนอยู่ที่เดียวกันลุมตีกูคนเดียว
แล้วหลังจากมึงก็จะเป็นกูไง
What the fuck
ว่า กูเชียร์ทีม medic นะรอบเนี้ย เดี๋ยว
มึง
แองเจิ
อุนซันมา
จะ
ลตายหาไปซะ
แก๊กแก๊กอะไรกันนักหนา
จะจ้องกันอีกนาน
มึงจะเล่นอะไร
<laughs>
โอ๊ย